สวัสดีครับ ขออนุญาตพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดแบ่งพ่อพันธุ์นะครับ เป็นพ่อพันธุ์หลัก สายแข้งหน้าสายเตเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกเจ้าพายุนะครับ แม่จะเป็นสายแดงเวหาบวกปีศาจแดงนะครับ แดงเวหาเป็นสายของพี่ออสคลองหลวงครับ ปีศาจแดงเป็นของไอ้ประธานเหนือครับ ตัวนี้ครับแข้งหน้าจัดครับ ตอนนี้นะครับผม ผมได้ทำลูกเก็บไว้แล้วนะครับ ก็ ก็จะเอาลูกไปต่อยอดนะครับ ก็จะเปิดแบ่งให้พี่ๆที่อยากได้พ่อพันธุ์นะครับ เอาไปทำนะครับ ตอนนี้ก็ค้างไว้เฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำแล้วนะครับ ขนก็สวยงามมากนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ